ครับเจอกันกับช่างเหมาอีกรอบหนึ่งแล้วครับ รอบเย็นๆนะครับ กับอาหารเย็นของวันนี้นะครับ วันนี้เราจะมากินหมูกระทะกันที่ร้านจับปิ้งนะครับ ดูเอาครับผมนะครับน่ากินกันหน่อย นะครับ คนชอบก็ชอบไปผักผลไม้ มีครับผมกินให้เต็มที่ไปเลยบุฟเฟ่139 บาทต่อหนึ่งท่านนะครับ
ยกขึ้นมาเลย
ดูแล้วครับผลไม้ นะครับ ผมชอบแตงโมมากเลย นะครับ ก็กินให้เต็มที่นะครับ อันนี้มีมะละกอนะครับ แล้วก็มี มังคุดด้วยนะครับแล้วของทอดก็มี แต่ไม่ได้เอามานะครับ เราก็จะมากินกันเลยนะครับ แฟนผมชอบ เนาะ โดยเฉพาะน้ำจิ้มแจ่วครับแนะนำเลยน้ำจิ้มแจ่วอร่อยมาก ดูครับ ชอบมากครับน้ำจิ้มแจ่ว ลงตัวมากกับน้ำจิ้มแจ่วผมชอบร้านนี้ตรงนี้แหละ นะครับ139 บาทขอรับคนละครึ่งเลยนะครับ ผมมาต่อไปเขาก็รับ เราชนะนะครับ แล้วก็เรารักกันเขาก็รับ นะครับ มาได้ครับเปิดตั้งแต่ กี่โมงนะ เปิดตั้งแต่4 โมงเย็นนะครับ จนถึงประมาณ4 ทุ่มมั้ง นะครับอยู่ที่บ้านฉางนะครับ กินกี่ครั้งก็อร่อยนะครับ นี่ครับ ไม่ต้องกลัวบุฟเฟ่กินให้จุใจไปเลย นะครับ แต่กินไม่หมดโดนปรับตังค์ นะครับดูครับผม กินกัน2 คนไม่รู้จะหมดหรือเปล่า นะครับ จะกินจนจั่วขอจะบอกว่า นะครับ ผักเราก็เตรียมมามีเยอะกินไม่พอครับ จะกินจนกว่าเขาจะบอกว่า เลี่ยนแล้วก็ไม่ไหวแล้ว ตอนนั้นจะเลิกกินแล้วก็จะไปวิ่งออกกำลังกาย นะครับ ก็ นะครับ แนะนำเลยใครที่ผ่านไปผ่านมาเชิญได้นะครับร้านนี้ กับปิ้ง หมูกระทะบุฟเฟ่ครับ139 บาท อร่อยจริง นะครับ ยิ่งกินยิ่งอร่อย อร่อยจนวางไม่ลงอะครับ อร่อยมาก แนะนำเลยครับ มาเป็นครอบครัวก็ได้มาเป็นคู่ก็ได้ มาคนเดียวก็ได้ นะครับ ร้านเขาก็เป็นร้านสะดวกน่านั่งนะครับ บรรยากาศดี โล่งโถงนะครับห้องน้ำมีให้เข้า นะครับ แต่เอาของเข้ามาก็ต้องกินให้หมดนะครับ พนักงานบริการดีครับผม อะไรขาดเหลือก็บอกเขาได้ นะครับ กินร้อนๆครับผมกินร้อนช้อนกลาง ล้างมือนะครับ ดูแลกันด้วย ตามด้วยแตงโมครับ หวานเจี๊ยบเลย นะครับ อร่อยจริง รับประกันครับ โดยเฉพาะน้ำจิ้มแจ่วครับผม โอเคครับคลิปนี้ น่าจะพอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอกินให้เต็มที่ก่อนบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ